สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเกลือแทนคุณนะครับของช่องเรือแม็กเกมแอน TCG นะครับวันนี้มาพบกับ ชุดใหม่แล้ว collector ของ Wilds of Eldraine นะฮะ เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ collector มี 12 ซอง เปิดหาอะไรเปิดหา Enchant Tail นะฮะเป็นการ์ด เหมือนกับ ใช้ใน Commander นะฮะแล้วก็เป็น art ญี่ปุ่น art อนิเมะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ซึ่งมันก็จะมีทุกกล่องแล้วมั้ง แล้วก็มีฟลอย บางส่วนที่มีราคาสูง เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า กล่องนี้ราคาประมาณ 9,000 บาทนะฮะ 9,000 บาท โอเค 12 ซองไปลุยกันดีกว่า Magic the Gathering อีกแล้ว นะฮะ ก็ ตัว Magic the Gathering นะครับตัว โอ้โห Wilds of Eldraine นี่ทางร้านก็มีจัด Pre-release นะครับ มีวันอาทิตย์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 3 เลย บ่าย 3 โมงนะครับ 15 ที่นั่ง ค่าสมัคร 950 บาทนะครับ ติดตามได้ที่หน้าเพจร้าน ใครว่างอยู่แถว ราชภัฏพระนครนะฮะ หลักสี่กรุงเทพก็มาแจมกันได้นะครับ มีคนเล่นกี่คนก็เล่นตามนั้นนะฮะ โอเค นี่ครับกล่องยับจังชุดนี้ 12 ตอนครับ คุกกี้น้อย คุกกี้สาวโสด โหดสัตว์ <laughs> ไปครับผม เริ่มที่ซองแรก อย่างรวดเร็ว <coughs> ไปนะฮะโอ้ทำไมซองชุดนี้ยับจัง นี่ครับ มาถึงพร้อมกับ food token food เหรอวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว มันขึ้น โอ้ หน้าเลยเหรอ โอ้ นี่ไง Parallel World มาเลย อันนี้เป็น <laughs> วิวอนิเมะนะฮะ เป็น Parallel Life ตายแล้ว ซองแรก <laughs> Fortress Court of Garden Brick นี่ไงสาวโสดมาแล้ว สาวโสดมาด้วย ปึ๊บ หมด อ๋อ ชุดนี้ ซองมา เป็นแรอยู่ด้านหน้านะฮะ โอ้โห ตายแล้ว ผิดพลาดทางเทคนิค เอ้า ตัวอันนี้นี่อันนี้เป็น art อนิเมะ นี่ก็เหมือนกัน ทั้งคู่ อันนี้เป็น full art foil ธรรมดา ใช่ first foil ธรรมดา อันนี้เป็น Parallel Life โอเค ตัวนี้จะไม่ใช่ standard พวกนี้จะเป็น standard ตัวนี้เป็น commander นะ นี่ตัวนี้ commander โอเค ไปครับซองที่สอง ซองแรกมาแบบนี้แล้ว ที่เหลือไม่เหลืออะไรแล้วหรือเปล่า ต้องติดตามนะฮะ12ซอง โอเค เราเข็ดแล้วเราก็ทำอย่างนี้เลย โอเคปึ๊บ นี่ นี่โอ้ ชุดนี้ฟอร์มมีความลื่นนะใส่ สวยงามนะกาวซีล ตัวเปลี่ยนเป็น land ชุดนี้ อาจจะเป็น land full art ธรรมดาไม่ได้แบบพิเศษแต่ลายค่อนข้างสวยมากนะ น่าสะสม collector ก็จะได้ foil land แบบนี้ทุกซองอยู่แล้วนะ โอเคเรามาดู land ดีกว่า ใบแรกก็คือ นี่ครับผม ไอเนี่ย Werfox ไม่ใช่ Werewolf จะเป็น Werefox Werefox Bodyguard ปึ๊บที่สองเป็น เจอนี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้ full art โอเคต่อมาเป็น ปึ๊บ อะไรเนี่ย Hornlocks Well ประวานนั่นเอง ประวานตัวนี้ชุดนี้ก็เหมือนเดิมครับ มี Adventure นะฮะ แล้วก็เป็น Creature ไปโอเค ลองสุดท้ายปึ๊บGoblin Bombardment Sacrifice Creature นะครับ แล้วก็ยิงหนึ่งใส่ any target เป็น full art foil ปั๊บ Leyline of the Void นะฮะ Leyline ดำ ก็อยู่นี่นะลายดำ full art นะฮะ หนู <laughs> หรือว่าตามคอนเซปต์ครับ กล่องยับซองยับของดี ถูกไหม <laughs> ไปต่อซองสามนะครับซองสาม ลืม <laughs> โอเค นี่ uncommon เห็นไหม land ชุดนี้สวยนะครับ เหมาะใส่ deck มาก ไม่มืดจนเกินไปด้วยโอ้ โอ้ Curiosity สวย ชุดนี้ฟอยล์เนียนนะ สวยมาก โอเค โอ้ฝั่งนี้ มา ใบแรกเป็น Expel นะครับ Interlopers เป็นใบเคลียร์นะฮะ ตามค่าลาย ตาม power ต่อมานะฮะเป็นปึ๊บ อะไรอยู่เนี่ย Imposter นั่นนะฮะยาวปางวางไว้ Commander ปึ๊บ อะไรเนี่ย Doubling Sugar Mail Sugar Mail นี่นะครับ Hurler Hurler มี Adventure นะครับ ลองสุดท้ายแล้วเป็น ดาว of Hope นะฮะดาว of Hope จุด ใบสุดท้ายของซองฟลอยคือฮึบ โพลูดบอลนะฮะ ชุดอันนี้ซองนี้เป็น2ใบเลยโอเค สีดำมา2นะครับฟอยนะเลไลกับบอลนะ ขยับนี้ ว้าว นี่ซองที่4ซองที่4โอ้ย หลุดขอบอีกแล้ว นี่ฮะคอมโอเลย แล้วก็อันคอมฟอยออกมาเป็น นี่สเต็ป อูน การ์ดชุดนี้ กระดาษดีครับสวย มา ปึ๊บ Spectre of Mortality นะครับ Flying นะ33 Creature ไหนดีไม่มีแล้วโอเคไปต่อปึ๊บ Fairy Slumber Party โดนครับ Return Creature นะครับ ฮึบ Twinning Twin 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 โอเค Fairy ลองสุดท้ายโอ้หลุด Leyline of Abundance Leyline สีเขียว สุดท้ายของซองฟอยคืออึ๊บ Sentinel of God ฟอไปครับ <laughs> ไว้นี่ โอเค ซองที่5เยอะ โอเคคริสตี้ Curiosity อันนี้เป็นคอมเป็น Gap of Fate ไปครับแรก The Island Crack นี่ครับนี่ปึ๊บ Goose Master เยอะมากครับ <laughs> Goose Master อึ๊บ อะไรเอ่ย Decadent Dragon ยังหล่อรวยหล่อรวยมังกรหล่อรวย อึ๊บ ต่อมาเป็น Asphalt มี art นี้ แล้วได้อีก art หนึ่ง <laughs> บอยคือ Rich Knight Rich Knight Conquest นะฮะ Sacrifice any number of creature แล้วก็ Return ไปขุดนั่นเอง <laughs> Full art foil นี่แล้วกัน Human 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 โอเค ตอนนี้ผ่านไปแล้ว7ซองฮะเหลือ7ซอง ไปต่อไปต่อ โอเค เนี่ยพลอย Aura Dragon Mantle นะครับแรกไปแรก ฟ้า มาแล้วนี่ไงอยากได้ไปใส่ deck ซะเลย Beseech the Mirror อันนี้ก็น่าจะเป็นใบ ที่แพงที่สุดของชุดนี้นะตอนนี้นะครับ ราคาก็ประมาณ 30-40 เหรียญ หมายถึงใบธรรมดานะที่ไม่ใช่ art พิเศษนะ ต่อมาเป็น อะไรเนี่ย Liberate River Stock Commander เนี่ยโอเค ออกมา โอ้โห เวอร์เจอร์แดง นะฮะก็ให้ค่า Mystic ไว้แล้วกัน แล้วก็ต่อมาอึ๊บ Leyline of Lightning นะฮะ Leyline of Lightning Leyline แดง Leyline ดำ Leyline แดง เขียวแดงดำโอเค สุดท้ายนี่ไปเยอะหน่อยนะฮะกรอบละ ปึ๊บ เอื้อ Heart Flame Duelist นะครับ ตอนนี้เหลือ6ซอง เราจะมีเหลืออะไรให้หาไหมหนอ ชุดนี้ไม่มี run number หรือว่า อะไรนะฮะแต่ว่าจะมีพวก confetti foil ใช่ไหมน่าจะเป็น confetti foil Uncommon foil เป็น แรไปแรก Bramble Familiar Feral Encounter นะครับ ฮึบ โอ้โห น่ารักจัง Elusive Otter เป็นสีฟ้าแล้วก็ชุดนี้จะมี Adventure ที่มัน2สีนะนี่เป็น creature สีฟ้า Adventure สีเขียวนะ ออกเป็นโอ้โห อะไรเนี่ย By of Ben Dien โอเค สะกดถูกสะกดผิด พอแล้วใบสุดท้ายหลังปึ๊บ Expel อีกแล้วเหมือนใบเมื่อกี้เลย <laughs> ใบเคลียร์ เคลียร์ power นะแล้วก็ให้ destroy เปิดได้แหละ แอบลำบากเล็กน้อยนะฮะ <laughs> โอเคเริ่มตรงนี้ Charming Scoundrel อยู่ไหนดีอยู่นี่โอเค ออกมา อะไรเนี่ย Court of Ardenvale ปึ๊บ อะไรเนี่ย Beluna Grand Call โอ้ Mystic ด้วยนะฮะตอนนี้โอ้โห สีนี้เลย โม่7ใบแล้วก็เอาการ์ดจาก Adventure ที่โม่ขึ้นมืออ้อ ตัวเป็น4 4ค่าไล่3โอ้คอร์สวันเลสน่าเล่นจังเลยครับ <laughs> เบลูน่า เก็บไว้ ล่องท้ายออกเป็นเอ้ยโพลุดบอลแบบอนิเมะสวยงาม ได้เมะมา2ใบแล้ว วันเมะ3ใบถ้ารวมบิวด้วยนะ โพลุดบอล แต่เราอยากได้หรือเปล่า <laughs> สุดท้ายแล้วครับออกมาเป็น เอื้อ Best Percussion ฟอยด้วยนะฟอยด้วยฟอยด้วย ควรจะดีใจนะไม่ใช่ไม่ดีใจใช่ไหม <laughs> โอ้โห ไอ้สี่ซอง สี่ซองสี่ซองเท่านั้น อะไรก็ได้ อยากเห็นนางเงือก Rhystic Study ครับ โอเค มา อึ๊บ Elvish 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 Actions อะไรเนี่ย Bright Wing Bandit Bright Wing Bandit นี่เลย เฮ้ย Heart Flame Duelist อีกแล้ว เมื่อกี้ได้ฟอยไปแล้วหนึ่งใบนะฮะ เอ๊ะ เป็น อ้าว นี่ไง โอ้โห แต่ไม่ใช่ เป็นรูป เป็น art นี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ art อนิเมะนะฮะ Rhystic Study นะครับ Rhystic Study ใบสุดท้าย Bramble Familiar เสียใจ เสียใจอ่ะ ไม่ออกใบนี้อ่ะ โอ้โห อีก3ซอง มันคงไม่ออกแล้วไหมเนาะ โอเค หนึ่งของ มา เหลืออีก1 2รวมนี้เป็น3นะครับผมปึ๊บ เอาแลนวางเลยแล้วกันเนาะ <laughs> แลนแปลงร่างนะครับชุดนี้ดูว่าแลนเป็นแปลงร่างหมดเลย ปึ๊บ Throne of Eldraine Scalding Viper นะครับมีก็2สีเหมือนกันฟ้าแดง ลงสุดท้าย อะไรเนี่ย Share Animosity นะฮะ ฟอย อึ๊บ อะไรเนี่ย Sanguine Owl โอเค เหลือ2ซองครับผม จะครบแล้ว ชุดนี้นะฮะก็วันที่ถ่ายคือวันศุกร์นะครับเริ่มขายวันแรก ในไทยแล้วเรียบร้อย ก็ลองติดต่อตามร้านค้าทั่วไปนะครับมีขายแทบทุกร้านแหละครับร้านการ์ด Impact Gem Foil ใบแรกคือ โอ้โห โคโลนี่หนู <laughs> ปึ๊บ ต่อ ปึ๊บ โอ้โหสีสวยจังเป็น land อ๋อ land แปลงร่างโอเค โอ้โหเพชชั่น ใครเล่น spell ก็ discard นะฮะ สุดท้ายคือ โอ้โหโอ้โห Emergent Pyro Hammer นะ Hammer Pyro Hammer โอเคซองสุดท้ายแล้วครับผม โอเคเดี๋ยว จบคลิปเราจะ รวมราคาให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นตอนตัดต่อ ตอนสุดท้ายครับผม โอเค โอเค special foil คือ กาวซิล โอเคครับ5ใบสุดท้ายของ Collector Box นี้แล้วนะครับผมโอเคแลเริ่มมาแล้วครับเลขเฟสซ้ำกัน โอเค เลสเลสเลส ตึ๊บ Akata of the View of the Y ของ Dot Mystic นะฮะ ไม่ดีใจเลย ปึ๊บ Mystic อีกใบโอเคโลแวน โลแวนนะครับอันนี้แยกกันแล้วนะตอนนี้ เอ๊ะตัวนี้ อ๋อไม่ใช่เพนวอลเกอร์แล้วโอเค Mystic 2ใบนะฮะใบที่3คือ Leyline of the Void อีกแล้วด้วยเมื่อกี้ได้ฟอยล์ไปแล้วนะฮะ Leyline of the Void สิ2ใบ ใบสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย ใบสุดท้ายแล้วอึ๊บโอ้โห <laughs> โทร โอ้โหไปโทรครับผม เดี๋ยว จะเรียนแล้วรวมราคาให้อีกครั้งนะครับ ตอนจบคลิป ยังไงก็ถ้าชอบใจนะครับ การเปิดซองแบบนี้การถ่ายคลิปของช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับและติดตามกิจกรรมของร้านนะฮะผ่านทางช่อง Facebook ได้นะครับผม ยังไงขอบคุณมากครับร้านตอนนี้ร้านจะมีรีโนเวทนะครับเพื่อรองรับ พื้นที่เล่นประมาณ30 คนนะครับ เป็นช่วงเปิดอีกครั้งน่าจะช่วงเดือนตุลาแต่ว่ายังมีอีเวนต์รายย่อยทุกศุกร์อยู่นะครับช่วงก่อนรีโนเวท เป็น standard ครับยังไงช่วยรบกวนติดตามกันใน Event Locator นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ